คำใหญ่ๆ แซ่บหลาย ไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำ ส่วนเราก็ซื้อมาตอนแรกว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนเป็นตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำ7 นาทีเอ้ย17 นาทีเนาะ การจะไปลง 11:30 นเตรียมคลิป สวัสดีค่ะพบเจอช่องสงกรานต์เขียวค่ะเมนูกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไรรู้ไหมทานอาหารเช้ากัน ถ้ากินข้าวสวยอ่ะยายการจะหิวเร็วแต่ถ้ากินข้าวเหนียวอ่ะมันแน่น หมกหัวปลีใส่ไก่ เมนูเช้านี้ มีการซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองนะคะ แต่ก็อร่อย คำใหญ่ๆ แซ่บหลาย ส่วนเราก็ซื้อมาตอนแรกว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนเป็นซื้อเพราะว่าข้าวมีอยู่เปลี่ยนเป็นซื้อไอ้หมก หัวปีมากินดีกว่า แค่นี้ก็ ข้าวนี้ จบนะคะ คลิปกินข้าวคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย7 นาทีเอ้ย17 นาทีเนาะ การจะไปลง 11:30 น เตรียมคลิปนะคะ คลิปกินข้าวคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ทอดปลาทูน้ำพริกกะปิ ทุกอย่างเตรียมพร้อม เนาะ การที่เรามาเล่นตรงนี้เราต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง เหมือนคลิปเนี่ยนี่ อร่อยอยู่เด้อ เขาขาย20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะอาหารถุงละ20หมกละ20ตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 น ลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการ เวลาเราบีบใส่กันอย่างเงี้ย มันจะเข้ายาก ถ้ากินข้าวสวยอย่างการจะหิวเร็วแต่ถ้ากินข้าวเหนียวอ่ะมันแน่น หมกหัวปลีใส่ไก่ เมนูเช้านี้ มีการซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองนะคะ แต่ก็อร่อย ตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปยายการ ไม่หิวง่ายหรอกนู่นเนี่ยช่วงเย็นถึงจะหิวอีก ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีเมนูซื้อมาเตรียมไว้แล้ว ไงคะ ดูคลิปในการกินข้าวแล้วก็จะได้หิว <laughs> อร่อยอร่อยไงคะ ดูคลิปในการกินข้าวแล้วก็จะได้หิว <laughs> อร่อยอร่อยซื้อเพราะว่าข้าวมีอยู่เปลี่ยนเป็นซื้อไอ้หมก หัวปีมากินดีกว่า แค่นี้ก็7 นาทีเอ้ย17 นาทีเนาะ การจะไปลง 11:30 นเตรียมคลิปทอดปลาทูน้ำพริกกะปิ ทุกอย่างเตรียมพร้อม เนาะ การที่เรามาเล่นตรงนี้เราต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง เหมือนคลิปเนี่ยนี่การคนเดียวเนาะตอนเช้าชั่วโมงเร่งด่วน ไม่ต้องทำอาหารหรอก เพราะบ้านเขาก็กินไปแล้วกับต้มยำที่เหลือเมื่อวาน <laughs> ไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการทำคลิปตอน 8:10 10 ไม่หิวง่ายหรอกนู่นเนี่ยช่วงเย็นถึงจะหิวอีก ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีเมนูซื้อมาเตรียมไว้แล้ว อิ่มอร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆได้อะไรทานเมื่อเช้า ข้าวนี้ นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลย20 บาท กินคนเดียวไม่หมดหรอกเพื่อนๆห่อใหญ่หมกใหญ่ ยุคประหยัด เวลาเราบีบใส่กันอย่างเงี้ย มันจะเข้ายาก7 นาทีเอ้ย17 นาทีเนาะ การจะไปลง 11:30 นเตรียมคลิปไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำ ส่วนเราก็ซื้อมาตอนแรกว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนเป็นหมกหัวปลีใส่ไก่ เมนูเช้านี้ มีการซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองนะคะ แต่ก็อร่อย ข้าวนี้ ตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำ ไม่หิวง่ายหรอกเนี่ยช่วงเย็นถึงจะหิวอีก ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีเมนูซื้อมาเตรียมไว้แล้ว ในการทำคลิปตอน 8:10 10 ไม่หิวง่ายหรอกเนี่ยช่วงเย็นถึงจะหิวอีก ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีเมนูซื้อมาเตรียมไว้แล้ว7 นาทีเอ้ย17 นาทีเนาะ การจะไปลง 11:30 นเตรียมตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการไว้ ทุกอย่างเราต้องมีการเตรียมพร้อมเนาะ มันถึงจะเรียบร้อยมันถึงจะไปได้ด้วยดีเนาะ กินตอนนี้ทำสวัสดีค่ะพบเจอช่องสงกรานต์เขียวผาเมนูกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไรรู้ไหมทานอาหารเช้ากัน หมกหัวปลีใส่ไก่ เมนูเช้านี้ มีการซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองนะคะ แต่ก็อร่อย หมกหัวปลี กินคำใหญ่ๆ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปการตอนนี้แต่ไม่ลงตอนนี้นะคะ เตรียมไว้ตอน 11:30 นลงใส่เที่ยงพอดี เพื่อนๆพักเที่ยงก็จะได้ดูคลิปการ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปการ ไม่หิวง่ายหรอกเนี่ยช่วงเย็นถึงจะหิวอีก ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีเมนูซื้อมาเตรียมไว้แล้ว นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลย20 บาท กินคนเดียวไม่หมดหรอกเพื่อนๆห่อใหญ่หมกใหญ่ ยุคประหยัด ข้าวนี้ คำใหญ่ๆ แซ่บหลาย ข้าวเหนียว กินไม่หมดหรอก อุ่นเอามันก็จะแบบยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอช่องสงกรานต์เขียวผาเมนูกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไรรู้ไหมทานอาหารเช้ากัน หมกมดปี กินคำใหญ่ๆ